คนวันนี้เราจะมาเล่น เกม Roblox ใน map Forsaken นะครับผม หาตะกี้ผมเคยลองใช้แอปนี้ แอปเอ้ยช่างมันแอปอะไรวะไม่รู้ แล้วก็นั่นแหละ ผมลองใช้มันก็อัดได้ดีอยู่เสียงก็เก็บ <gasps> เย้ปีเอ้ยเพื่อนผมเล่นอยู่ไอ้เพื่อนคนนี้มัน มันเป็นเพื่อนในมัน เอ้ยไม่ใช่มันเป็นเพื่อนในจูสึไคเซ็นอ๋อใช่ คนคือผมมีเรื่องจะมาบอกเมื่อวานนะตอนผมเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนผมมันโดนไอ้ตุ้งตุ้งตุ้งซากุระในแบบจูสึไคเซ็นใช่ปะมันแบบมันแต่งตัวเป็นตุ้งตุ้งซากุระใช่ไหมแล้วผมก็เปิด ulti สวนมันเว้ยยูโคชินไทยแล้วมันก็เปิดแล้วมันแล้วมันก็ขัด ulti ผมเว้ยผมก็เซ็งเลยว่ามันก็มันก็เปิด ulti โยชินไทยเหมือนกันเว้ยแล้วผมก็ขัดขัดมันเว้ยใช้ skill สองพาแม่งตกแบบเว้ยผมกับเพื่อนนี่โคตรดีใจแบบเย้เกลือแล้วเกลือแล้ว นี่ไง เฮียแป๊บเดียว two time ไอ้ two time อะไรวะ two time ไอ้นี่มันไอ้นี่มาแล้ว คือเออใช่ทุกคนตอนผมเล่น Forsaken เมื่อวานเนี่ยมาผมเจอคนที่แม่งไอ้นี่เว้ยทุกคน เจอคนที่เล่นแบบ two time ที่มันเพิ่ม skill มาก่อนอะ เพลงอะไรวะ ทุกคนเริ่มหลอนแล้ว มันดัง อะ ผมทำอะไรผิดวะ ผมเกิดกดมั่วแน่เลยอะไรวะเนี่ย กดมั่วไปแน่เลย ตามพวกนี้ แล้วลมดังหน่อยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนไม่ได้เสียงก็ขอโทษด้วยนะครับผม ผมจะอัดดังงี้ผมจะพาให้มันดังงี้เลย อ่าใช่ทุกคน ใครใกล้จะเปิดเทอมยังครับทุกคนผมใกล้แล้วอีกสิบวันนะคุณน้อยเลย นี่กูมาไลฟ์สด คือเขาจะให้อะนะคือผมเล่นวันเอ็กโคตรดีเลยผมเล่นวันเอ็กเมื่อคืนแบบโอ้โหสุดยอดไปเลย อ๋อใช่แล้วก็อีกตาไอตาเมื่อวานใช่ไหมทุกคน ผมมาเล่นเป็นวันเอ็กใช่ปะคือไอตัว two time เอ้ยไม่ใช่แชนแชนเออแชนนั่นแหละใช่ไหมทุกคนมันอะเลือดเหลือเก้าใช่ปะแล้ว skill สองอะแหละใช่ไหมมัน ทำ damage สิบใช่ไหมห้าก็เกิดว่ามันโดนก็คือตายใช่ปะเออแล้วผมก็ดักหน้ามันไม่คิดว่าจะโดนหรอกเพราะตอนนั้นมันเหลือแค่สี่วิก็เออแพ้ๆไปเดี๋ยวชนะมาหลายรอบแล้วใช่ไหมแต่จู่ๆ จู่ๆมันก็ตายมันมันโดนมีดด้วยมันโดนมีดผมตายแล้วผมก็อ้าวอะไรวะเนี่ยจู่ๆชัยชนะมาหาที่เราอีกแล้วโอ้โหผมเก่งจริงเลย อัดมากี่ทีสามนาทีน้อยเกิน เฮ้ยเกมมันเข้าอย่างนั้น ไอ้เหี้ยโหลดเยอะแน่เลย โอ้ยเน็ตกาก อ๋อเออใช่ทุกคนเน็ตกาก แป๊บหนึ่ง ไม่อยากคือทุกคนผมไม่อยากเข้าไปใกล้ๆมันไงเพราะว่าน้องแบบอยู่น้องใช่ป่ะมันเสียงดังมันว่า มันรู้สึกไอเซนมันไล่ฆ่าคนแล้วปกติเล่นแบบน้องเสียงดังใช่ไหม ผมผมเคยมาอัดด้านนอกด้านนอกมันไม่มีใครอยู่ ถ้าด้านนอกมีคนอยู่ผมก็จะปิดคลิปนี้ไปเลย อ่านี่เน็ตแม่งไม่ดีจริงด้วย เน็ตแม่ง เน็ตแม่งเกรียนแล้ว เอ้ยฝนตกแล้วเนี่ย คนฝนจะตกอ่ะ ผมรหัสเก่าผมก็เล่นวัน เอ็กซ์ นะ เล่นไม่ค่อยเก่งนั่นแหละ แต่มาตอนนี้ก็เล่นเก่งอยู่ พูดไปแล้วมันก็ไอ้นี่ ทุกคนครับอ่า ผมมีอะไรจะบอก ตอนนี้ผมอัดมาได้สี่นาทีแล้ว ผมอาจจะอัดได้แค่สิบนาที นั่นแหละ มันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ มันค้างอยู่เก้าสิบเจ็ดนี่ เน็ตเป็นไรนี่ เน็ตแม่งอ่อน เน็ตไม่ซิกมาเลย มาอยู่ด้านในมันก็ไอ้นี่เกิน ผู้ชมขอขอโทษแล้วกันนะผมเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ เน็ตมันไม่ได้เลยเว้ย เน็ตมันกากมันเน็ตมันกาก เราอ่ะนี่ไงเออก็ได้ละ อีทูไทม์กู ทำตัวใหม่ปะ ไอ้เหี้ยทูไทม์กูเปลี่ยนป่วย นี่กลายเป็นทูไทม์ร่างซิกมา <gasps> เออเอ้ยมันมีอันใหม่ด้วยแสดงว่าเก่ากูก็มีดิ เชี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยทูไทม์เพียบเลย ไอ้เหี้ยทำเธอมีแต่ทูไทม์เว้ยเนี่ยนี่กูจะนี่ทานไหม เนี่ยอันนี้ทูไทม์ใช่ไหมตัวละครใหม่มีปะ ไม่ดูทาม ไม่มี อ่ะเนี่ยทูไทม์แม่งราคาเพิ่มแล้วตะเกียบจาก นี่ว่าแม่งเพิ่มแล้ว คือกินใหม่เพิ่มมาเยอะอยู่นะ วันวาเลนไทน์ก็มี เยอะอยู่ไม่ได้เยอะ เนี่ยทูอันเนี้ย two time two time two time ทั้งเซิร์ฟมี two time กี่ตัว อ้าวผมยังไม่ได้เลิกอัด อ๋อนึกว่าเลิกไปแล้ว อ่ะอันนี้ผมเล่น two time อ่ะ two time นู่ two time อันนี้ก็ two time อันนี้เกสนะเกสเกส เอ้ยอันนี้ two time มาอีเลีย two time เออ two time อันนี้ก็ two time โอ้ยทั้งเซิร์ฟเล่น two time หมดเลยยกเว้น ใครยกเว้นไอ้ไอ้คนเล่นเกสอะ มันเล่นจอนดู เฮ้ย อัปเดตเข้ามาแล้วเหรอ ดีใจว่ะ ต้องรีบไปเล่น <gasps> ถูกจังวะ ดูแบบราคามันจะแบบเยอะกว่านี้ไม่เห็นเยอะเลย อ่าทุกคน โหดีควบ เท่ว่ะ นี่ไง <gasps> มัวฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดทูไทม์สุดรักของกูก็มีสกิลสกิล อีเลียสเหรอนี่อีเลียส วู้ เท่ว่ะ ทำได้ไหม เอากูมีมีด ยัง อ๋อเยอะอยู่นะคุณดาว กูมึงแอบอย่างนี้เลย เออ shit อู้ เรียกว่ากินนั่นคือ เออเกมผมมันไก่แล้ว แล้วทุกคนก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย